ดราม่าระลอกสอง ริชชี่เจอไก่วรายุฑย้อนปมวิกผม งัดหลักฐานโต้ อยากจบแต่ทำไมยังวนเวียน เรื่องดูเหมือนจะจบไปแล้วนะครับสำหรับดราม่าระหว่างไก่วรายุฑผู้จัดละครคนดัง และนางเอกสาวริชชี่อรเณศครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวละครกลางคันในละครซ่อนเงารักที่เป็นไปตามบท และประเด็นเรื่องใส่วิกผมในละครที่ทำให้สาวริชชี่หนังศีรษะอักเสบจนเป็นแผลกดทับครับโดยต่างฝ่ายต่างออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเองไปแล้วนั้น กระทั่งนายเอนเตอร์เทนครับรายงานว่าไก่วรายุฑออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง ตอบคำถามเรื่องการเปลี่ยนตัวละคร ยืนยันว่าเป็นไปตามบท นางเอกถูกไฟไหม้จนต้องศัลยกรรม ไม่ใช่ตัวตนเปลี่ยนไป ส่วนเรื่องใส่วิกจะเหมือนการรัดหนังยาง เวลาใส่ทั้งวันก็จะเป็นรอย แต่น้องริชชี่นึกว่าเป็นแผลกดทับ เลยเอาหมอที่โรงพยาบาล และผู้เชี่ยวชาญด้านวิกผมมาดูผลคือมันไม่ใช่แผลกดทับ หลังจากเกิดดราม่าระลอกสองนะครับ กลุ่มแฟนคลับอิทธิฤทธิ์ซึ่งเป็นแฟนคลับของริชชี่กับก๊อตอิทธิพัฒน์ต่างลุกฮือครับ เพื่อปกป้องสาวริชชี่ และมีบุคคลปริศนาส่งภาพมายังนายเอนเตอร์เทน เป็นภาพของริชชี่ เป็นแผลจากการใส่วิก จนผมจุดดังกล่าวแหว่งไปเลย รวมถึงใบรับรองแพทย์ ยืนยันว่านางเอกสาวเป็นแผลจริงๆ ล่าสุดครับ สิบเจ็ด มิถุนายนริชชี่ อรเณศครับ ได้เปิดใจทีแรกผ่านนายเอนเตอร์เทน ยอมรับว่าได้เห็นคำสัมภาษณ์ของพี่ไก่บางช่วงบางตอนแล้ว จากแฟนคลับที่ส่งต่อมาให้ แต่ไม่ได้ดูทั้งหมด ส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไร ส่วนเรื่องที่พี่ไก่บอกว่าตนไม่ได้เป็นแผลกดทับนั้น ตนเคยให้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นจริงๆ แต่มันก็ผ่านมาสองปีแล้ว ตอนนี้รักษาจนผมขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังงงๆว่าทำไมเรื่องนี้ยังวนเวียนอยู่ หนูก็เป็นอย่างที่บอกไปทั้งหมดเลยค่ะ คุณหมอก็บอกแล้ว คุณหมอก็แจ้งที่กล่องให้ทราบแล้ว ทุกอย่างก็แจ้งให้ทราบหมดแล้ว หนูก็เลยไม่รู้ว่าทำไมเรื่องมันถึงยังวนอยู่ เมื่อถามว่าคำสัมภาษณ์ของพี่ไก่ดูเหมือนกันท่าเราอยู่ตลอด แต่ละคำพูดดูแรงๆ ริชชี่บอกว่าหนูไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะ จริงๆหนูก็ไม่รู้ว่าคำไหนที่พูดแรง แต่ถ้าเรื่องไหนที่แจ้งไปแล้ว พี่เขาเข้าใจผิด เราก็อยากบอกให้ทุกคนได้รู้ความจริง เขาจะได้ไม่เข้าใจผิด สำหรับหนู หนูว่าหนูจบแล้วนะคะ คือหนูให้สัมภาษณ์ทุกอย่างน่าจะเคลียร์หมดแล้ว หนูไม่มีอะไรแล้วค่ะ ละครก็มีกระแสดีๆกลับมา ละครก็จบไปแล้วค่ะ ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ พี่ไก่เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก และมีพระคุณเสมอ หากไม่มีพี่ไก่ ตนคงไม่ได้เล่นละครเรื่องซ่อนเงารัก แต่ตนไม่เคยรู้สึกว่าผู้ใหญ่รังแกเด็ก ทั้งนี้รู้สึกขอบคุณแฟนคลับ รวมถึงคุณหมอที่เคยเข้าไปรักษาอาการแผลกดทับที่ศีรษะที่ออกมาปกป้อง และพยายามอธิบายความจริงให้กับทุกคนได้เข้าใจ อาการแผลกดทับตอนนี้ผมขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่ผ่านมารักษาด้วยวิธีฉีดยา เลเซอร์กระตุ้นเส้นผม และมีการเปลี่ยนมาใช้วิธีทายาในช่วงหลังๆ ตนเป็นคนที่เจ็บแล้วจะอดทนอยู่อย่างนั้น แต่ต่อไปนี้หากรู้สึกไม่โอเค หรือเจ็บหนังศีรษะ คงต้องรีบแจ้งทีมงานในกองทันที จะได้ไม่เกิดแผลขึ้นมาอีก